อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ย เป็นตาสิรุดเลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าๆพอกับบ่าวต่ำนาเวียงแกอินดี้คือเก่าครับมื้อนี้ โอ้ยน้ำขึ้นแห้งพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ ที่เขา ปลาอันกกน้ำนะครับปลาอันสิมาหลีนี่หนีบ่ผมว่า แต่ว่ามันหักท่าน อันนั้นนะครับผมก็กางไว้อยู่มองแปดสองตอน เอาพยายามน้องกันครับมื้อนี้อยู่วางหันแล้วครับ บรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังสิขึ้นครับเอาไปลุ้นน้องกันพ่อแม่พี่น้องลุ้นน้องกันครับตอนแรกแหกมานพ่อแม่พี่น้อง โอ้ โอ้ มีลายเหรอวะ
มองหูมองอย่างเดียวสินะ
มองอูตะเด็ดเลย นี่ตายที่ขี้เหนีย
ปลาฉลามปลา
น้ำมาแห้ง
เริ่มฟันใหม่ ปลา ปลานึง
ได้ว่าตอนนี้ไรมอง มองยัง
มันล่อ
มองหน่อยหรือมองไง
หกแปด
มองแปด
อ่าไว้
ตู้มีปลาวะ นี่คือทุ่งยาง
โตแล้ว
อืมฮึ ปลายังไง เอิ้น เอิ้นน้อย
โอ้ยแต่ รับที่เดือดหายด้วย
ไล่ตอนตอนหนึ่งบอสนิท
ตอนคืน
ตอนครึ่ง ปลาเอิ้นปลาเอิ้น โอ้ น้ำขึ้นแห้งคักโอ้
โอ้ไปยังไง
ปลาเอิ้น ปลาเอิ้น อืมปลาอะไรเนาะปลา หอยมันเขาอะไรวะ ไม่ก่อน <coughs> ปลาเอิญ โอ้ย เอาคดตอนนึงถือว่าคือเรียนไปเรียนมานี่ เอ้า ตัวแรงแห่งมันเลยพี่น้องปลาเอิญ โอ้ย ขี้เหนียวลายครับน้ำขึ้นแห้งลาย ค่อยๆไปนะครับ เดี๋ยวจะไปกินไม่ฟัง อืมอืม มีบ่บาดนี่ มีหอดปลาดุก น้ำขึ้นมาเบิดนั่นเนาะ มีฮอดปลาดุก สองแต้มแล้ว ปลาดุก ปลาดุกน้ำโขง <laughs> มวยปลาดุกมูล โอ้โอ้คำเนาะ อ้าวสามแต้มแล้ว เขาดีสักหลอดเลยเลย โอ้ นี่ปล่อยแล้วรุ่นนี้ ปล่อยลูกน้องครับ สุดแล้วบอกไงพี่น้องสุดแล้วบอกสุดแหละ
โอ้แนมแนมเบิ่งคือบ่ไหลเนาะน้ำเนาะ อืม
โอ้ มีปลาอยู่เนาะดัง
แนมเบิ่งคือบ่ปานใดนะ เป็นดึงกระมองนะโอ้ย วางวางอยู่
มีปูมีปลาแล้วบ่ตอน อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ย
ไปเลย
เป็นตาสิรุดเลย
โอ้มาบ่อย
เฮ้ย <laughs> มันบ่หอ เอาหอเองก็ได้ เอ้ยมันบ่หอ
โอ้
โอ้ยบ่หอดีเฮ้ย อ้าวปลาคบครับ ก็จะเขียวคักอี โอ้ยเกือบบ่อยู่พี่น้องเลย
ได้
บัดเพิ่นสิถือครับน้ำขึ้นมันก็อยากเข้ามาฟังคือกันแหละ ไม่มีจิตโตอยู่ไส เอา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 อยู่พี่ครับพี่ โอ้ถือฟังถือฟังคักอีหลีบาด โอ้จองเลยบาด มามามาบาด <laughs> บ่แม่พี่น้องในการเด้อครับตอนนี้คือ ห่วยใครก็ใส่หม้องหลายตอนเด้อเนาะเฮ้ยเนาะ คันมันบาดมันถือกวะคันบ่ถือกันแล้วมากันแหละ ปลาใน โอ้ยคือเกี่ยวคักแต่หมอนี่ ในการอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง โอเคซิกแลตเด้อ สักหลอดเอาเถอะมึง เอา หมดแล้วบ่ อ้าวพี่เดยังมีอีกอยู่เลย <laughs> โอ้คักคักคักตอนนี้ มันมาแต่พุ่นเลยมาแต่ตั้งแต่สมตั้งโตพอได้ มันมาแต่ทางใต้บ่ได้บ่ได้แม่นมาแต่ทางเหนือเลย โอ้นึกว่าจะถืออีกมันสุดแล้ว มันถือได้ปุ่มเดียวเลยเว้ย เอาสรุปผลงานพ่อแม่พี่น้องเลยก็ โอเคอยู่แล้วครับวันนี้ โอ้เดี๋ยวปลาขบครับวันนี้ ปลาขบแม่น้ำโขงครับอืม ถือว่าโอเคอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ ปลาเอิญ ปลาหมักบานปลาหมกแปดนะครับ ปลาใน ปลาดุกครับปลาดุกลงจักลงสวนมาแต่ไสสงสัย ออกจากขวยจากห้องครับ อืม โอเคเนาะครับวันนี้เนาะ น้ำก็ขึ้นแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะขี่อะไรมาครับ มือมือขึ้นเนี่ยขึ้นอีกประมาณศอกหนึ่งเนาะจะลอดขึ้น เมื่อกี้ซื้อรักอันนี้ก็ขึ้นอีกเอา น้ำแห้งครับเบิ่งในกล่องขึ้นบ่ไหลแต่มันไหลแห้งเลยพ่อแม่พี่น้อง